ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย SMM AVC Cup for Women 2016 รอบก่อนรองชนะเลิศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสวมชุดสีน้ำเงิน กัปตันหน่องปลื้มจิตถินขาวนำทัพพบกับทีมเกาหลีใต้ ไทยชนะเกาหลีใต้ 3 เซตรวด 25-6 25-12 และ 25-20 ชัยชนะนัดนี้สร้างความสุขแก่บรรดากองเชียร์ที่ตั้งใจเดินทางมาจากประเทศไทย เพื่อมาเชียร์นักกีฬาไทยโดยเฉพาะทั้งแฟนวอลเลย์บอลตัวยง และคนนี้นายวิรุณวิเชียรวัฒนชัยหรือน้าหลิมกองเชียร์ไทยที่เป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลหลังปรากฏคลิปภาพน้าหลิมตะโกนเชียร์ยืนรัวกลองเพียงหนึ่งเดียวบนอัฒจันทร์ฝั่งไม่มีหลังคาเกมที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีพบกับกัมพูชาในศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
จะมาเชียร์ฟุตบอลนะครับ แล้วก็เห็นว่า วอลเลย์บอลก็เมืองห่างไปแค่ 60 โลใช่ไหมครับ ก็เลยมาที่นี่ครับ แล้ววันนี้นะครับ เราแพ้ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องไปต่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาเชียร์วอลเลย์บอลก่อนครับ แล้วก็อีกอย่างนี่วอลเลย์บอลนี่ก็เคยไปดูเขาตั้งแต่ตอนกวางโจวที่เอเชียนเกมอยู่แล้วครับ ก็เชียร์เขามาตลอดอยู่แล้วครับ ก็หนึ่งก็คือเรื่องของธงฮะธงชาติเราต้องใหญ่ แล้วก็แบบ คือแบบธงชาตินี่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าเราธงเราแบบใหญ่ แล้วก็แบบปืด ฝั่งตรงข้ามก็เห็นธงเราตลอดเวลาก็มีผลนะผมคิดว่ามีผลช่วยให้ นักแล้วก็ทีมชาติของเราก็จะได้มีกำลังใจขึ้นสู้ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ก็วันนี้ถือว่าเราก็ได้ทำตามแผนการเล่นที่โค้ชเขาวางแผนมาเพราะว่าเราก็อย่างเกาหลีเองอ่ะเราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเขาถึงแม้ว่าจะไม่ทีมชาติชุดใหญ่แต่เขาเป็นทีมเด็กที่แบบเหมือนอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ประมาทเขาไม่ได้เราก็ต้องออกตัวแรงๆตั้งแต่ตอนแรก ก็ดีค่ะให้น้องๆได้ลงมาผสมผสานกับพวกพี่จะได้มีประสบการณ์เก็บประสบการณ์ไปเล่นในแมตช์หน้าแล้วก็วันนี้แปลกตามากเพราะว่ากองเชียร์มาค่อนข้างเยอะพอสมควรมาเชียร์ก็ดีใจนะคะที่เวลามาแข่งต่างประเทศแล้วเห็นกองเชียร์ไทยแค่เห็นธงชาติไทย ก็ดีใจแล้วอะแบบมีคนเชียร์อะไรเงี้ยแต่นี่มาแบบมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ตั้งใจบินมาเชียร์จากเมืองไทยเลยก็มีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆก็หวังว่าอีก2เกมนะคะช่วยเชียร์ด้วยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไทยจะพบกับทีมชาติจีนในรอบรองชนะเลิศนะคะซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 17:45 น.เป็นต้นไปค่ะมนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองวินฟุกประเทศเวียดนามค่ะ